คอลัมน์เสียบซึ่งหน้า เกร็งไปหมด ออกอาการเกร็งอย่างเห็นได้ชัด การจัดโผนายพลล็อตสองระดับรองผู้บัญชาการ ผู้บังคับการ วาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือนายพลเล็ก ยศพลตำรวจตรีทั่วประเทศ หลังจากวุ่นๆพักใหญ่จนผบ.ต่ายพลตำรวจเอกกิติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร แม่ทัพใหญ่สีกากีตรงหน้านิ่วคิ้วขมวดตั้งแต่สัปดาห์ก่อน เมื่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจ หรือกพคตร วินิจฉัยให้ตำรวจยกเลิกคำสั่งในส่วนของผู้ร้องทุกข์ที่ตำแหน่งถูกกำหนดให้อยู่เพียงในกลุ่มสายงานอำนวยการและสนับสนุน วงเล็บสายงานนักบิน ให้ดำเนินการแก้ไขคำสั่งดังกล่าวใหม่ โดยกำหนดให้ตำแหน่งของผู้ร้องทุกข์อยู่ในกลุ่มสายงานบริหารเพิ่มเติมอีกหนึ่งกลุ่มสายงานดังกล่าว และให้ตำแหน่งนักบินวงเล็บสบห้าในสังกัดกองบินตำรวจเป็นตำแหน่งสูงสุดของตำแหน่งในสายงานการบิน เพื่อรองรับให้ผู้ร้องทุกข์สามารถเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเป็นผู้บังคับการในกลุ่มสายงานอำนวยการและสนับสนุนในหน่วยงานอื่นได้ ส่งผลไทม์ไลน์แต่งตั้งนายพลล็อตสองต้องสะดุ้ง ต้องขอกตรขยายระยะเวลาการแต่งตั้งออกไปถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะตามขั้นตอนกฎหมายต้องมีการประกาศบัญชีอาวุโสกันใหม่อีกครั้ง อย่างน้อยๆก็กินเวลาไปอีก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ แม้ตัวตำแหน่งที่ต้องเยียวยาตามคำสั่งกพคตร ทางตำรวจจะเลือกเยียวยาให้ผู้ร้องทุกข์ก่อนเพียงตำแหน่งเดียว ส่วนสายงานนักบินทั้งระบบที่จะเพิ่มเติมให้อยู่กลุ่มสายงานบริหารด้วยอีกสายนั้น ตำรวจจะขอเวลาในการพิจารณาต่อไปภายหลัง กระนั้นการจัดทำบัญชีแต่งตั้งนายพลล็อตสองครั้งนี้ ก็ดูจะมีอาการเก่งๆทุกย่างก้าว ดูเหมือนผบ.ต่ายจะสุขุมนุ่มลึก จะหาเชือกพิงหลังในทุกๆตำแหน่งทุกๆขั้นตอน ถึงขนาดเรียกผู้บัญชาการหัวหน้าหน่วยที่มีได้สังกัด สงผบตร จตร หนจต และผบช หัวหน้าหน่วยงานในสังกัดสงตร ประชุมซักซ้อมทำความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางการคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับรองผบช และรองจตร ลงมาถึงผบก วาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ถือเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในการทำบัญชีแต่งตั้ง ที่ต้องเรียกมาซักซ้อมทำบัญชี มีการกำชับจัดทำบัญชีแต่งตั้ง โดยยึดกฎกตรว่าด้วยการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ้างเหตุมีขั้นตอนรายละเอียดและสาระสำคัญเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม รวมทั้งเรื่องที่กพคตรได้มีคำวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจในประเด็นต่างๆ ออกอาการเก่งอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งล่าสุดพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์กตรผู้ทรงคุณวุฒิออกมาขยับเน้นย้ำการแต่งตั้งตำรวจระดับรองผบช ผบกอีกครั้ง ให้ทุกอย่างเป็นไปตามกรอบแนวทางการแต่งตั้ง ทั้งเรื่องบริบททางสังคม ตำรวจ และประชาชน เรื่องนำคำวินิจฉัยของกพคตร ที่ผู้บังคับบัญชาและคณะกรรมการแต่งตั้งทุกระดับ ต้องคำนึงถึงอย่างยิ่ง ในการพิจารณาแต่งตั้งมาประกอบการดำเนินการ และเรื่องการจัดระเบียบข้าราชการตำรวจตามระบบคุณธรรม ยิ่งทำให้การจัดโผแต่งตั้งนายพลล็อตสองออกอาการเกร็งกันไปหมด คอลัมน์เสียบซึ่งหน้า